ความศักดิ์สิทธิ์ขุมทรัพย์ทางจิตวิญญาณของคุณ โดยดร.จอห์น เอฟ. เดมาร์ตินี พระเจ้าคืออะไร ไม่ใช่พระเจ้าคืออะไร สิ่งที่อยู่ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าคืออะไร ใครจะบอกได้ ลองจินตนาการถึงวิญญาณในฐานะความกระเพื่อมไหวที่ไม่สิ้นสลายไปตามกาลเวลา ไม่มีขอบเขตจำกัด และแผ่ขยายไปไม่รู้จบ เห็นภาพมันขยายตัวออกไปสู่อนันตภาคของความศักดิ์สิทธิ์ และย้อนกลับมาสัมผัสกับภาวะที่มีขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ อันเกิดจากดวงจิตอันเปี่ยมปัญญาที่แผ่ไพศาล จินตนาการถึงดวงวิญญาณในฐานะรอยต่อระหว่างสองสิ่งนี้ คือจุดเชื่อมระหว่างเอกภาพกับปัจเจกภาค ระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับมนุษย์ ระหว่างความเป็นอนันต์และความรู้จบ สำนักทางฝ่ายจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ส่วนมากจะสอนถึงแนวคิดเบื้องลึกนี้ว่า วิญญาณคือเครื่องเชื่อมต่อตัวตนอันเสื่อมสูญได้ของเรากับเทพที่เป็นอมตะ โดยไม่ต้องคำนึงถึงความเชื่อทางศาสนา วิถีปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เป็นที่พิสูจน์แล้วว่าความเข้าใจพื้นฐานที่ว่านี้มีความคล้ายคลึงกัน ครั้งหนึ่งผมเคยได้ยินว่าแนวคิดนี้ได้รับการพรรณนาว่าเปรียบเหมือนเป็นดวงเทียนในแผ่นกระจกหลากสี แม้ว่าเราแต่ละคนจะเพ่งมองแสงสว่างผ่านแถบสีอันหลากหลายบนแผ่นกระจก แต่เราทุกคนก็ยังคงมองเห็นเปลวไฟดวงเดียวกัน เมื่อคุณมองให้ลึกและขุดค้นเข้าไปให้ถึงขุมทรัพย์ลึกลับที่อยู่ในหัวใจคุณ ซึ่งเป็นที่สถิตของความรัก คุณก็จะประจักษ์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นควรค่าต่อความรัก และในท้ายที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการแสดงออกแห่งจิตวิญญาณ เหตุใดจึงต้องจำกัดจิตวิญญาณของเราไว้เพียงแค่แก่นแท้อันฉลาดล้ำและเปิดเผย บางครั้งผมได้ยินผู้คนถึงใครบางคนว่าเขาไม่ใช่คนที่ใส่ใจเรื่องจิตวิญญาณ หรือพวกเขาอาจจะป่าวประกาศเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง ด้วยความภาคภูมิใจว่าฉันเป็นคนที่ฝักใฝ่เรื่องทางจิตวิญญาณ ขอให้ผมได้โต้แย้งคุณด้วยอะไรบางอย่างตรงนี้ ใครบ้างที่ไม่ฝักใฝ่เรื่องทางจิตวิญญาณ แม้ว่าคุณจะไม่ระบุตัวตนของคุณเองเข้ากับศาสนาที่มีระบบหรือลัทธิอะไรเลย ผมก็ยังยืนยันว่าคุณก็ยังคงเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางจิตวิญญาณ และอยู่บนเส้นทางของการแสวงหาทางจิตวิญญาณอยู่ดี ตรงไหนบ้างที่ไม่มีจิตวิญญาณ ตรงไหนบ้างที่ไม่มีความรัก มีนักเทววิทยาหลายคนที่ได้เขียนถึงการดำรงอยู่ทุกแห่งหนของความศักดิ์สิทธิ์หรือจิตวิญญาณ และคุณก็สามารถจะพบกับมันได้ ยกตัวอย่างเช่น ในเรียวแหลมของใบหญ้าหรือในซูเปอร์มาร์เก็ต และก็พบได้ไม่ยากเช่นเดียวกันในมัสยิด วัด โบสถ์คริสต์ ในหนังสือของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่ชื่อว่า Out of My Later Years เขาเขียนไว้ว่าถ้าผู้ที่ดำรงอยู่นี้หมายถึงพระผู้เป็นเจ้า มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อุบัติขึ้น รวมไปถึงทุกการกระทำของมนุษย์ ทุกความคิดของมนุษย์ และทุกความรู้สึกและแรงบันดาลใจของมนุษย์ ก็เป็นผลงานของท่านด้วยเช่นกัน หรือจะพูดใหม่ว่าหากเรากำลังยอมรับว่ามีผู้สร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่สมบูรณ์ หมายถึงพระเจ้าหรือก็อดในจักรวาลนี้ และไอน์สไตน์ก็เชื่อเช่นนั้น สิ่งที่ติดตามมาก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ คิด รู้สึก และฝันใฝ่เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ คือส่วนหนึ่งของผู้สร้างสรรค์นั้น และเมื่อผมเริ่มต้นศึกษาเรื่องของศีลธรรมและจริยธรรม ผมได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่น่าหลงใหล ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อในสิ่งใดก็ตาม คุณจะสามารถพบกับชุดของความเชื่อตรงข้ามไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งในโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะสนับสนุนอะไร ก็จะมีใครบางคนต่อต้านมันเสมอ อะไรจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้น คุณอาจจะนึกถึงเรื่องนี้เหมือนการเล่นมวยปล้ำ ในระหว่างที่คนสองคนใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองเข้าปะทะ ต้านทานซึ่งกันและกัน แต่ละฝ่ายก็ได้เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นจากการกระทำนั้น เมื่อคุณได้ประจักษ์ว่าคนอื่นมีค่านิยมและอุดมคติฝ่ายจิตวิญญาณของตัวพวกเขาเอง สิ่งนี้จริงๆแล้วมันก็จะช่วยให้คุณทำให้ส่วนของคุณมีความแข็งแกร่งขึ้น คุณอาจจะพบว่าตัวเองยกย่องและยอมรับผู้ที่มีความเชื่อในอะไรบางอย่างที่แตกต่างไปจากคุณได้มากขึ้น ครั้งหนึ่งเมื่อตอนผมอยู่ในเอลซัลวาดอร์ ผมได้เห็นขบวนพาเหรดขบวนหนึ่ง มีคนแต่งตัวด้วยสีขาว สีน้ำเงินและสีที่สดใสอื่นๆ พวกเขากำลังเต้นรำ เล่นดนตรี และเฉลิมฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยง มันเป็นงานอะไรกันนะ ที่แท้ก็คืองานศพ แต่พวกเขาไม่ได้อยู่ในอาการโศกตรม แต่กลับมีความเริงร่า เมื่อเกิดจากการจากไปของร่างกายที่แตกดับไปสู่มณฑลแห่งจิตวิญญาณ ช่างเป็นโลกทัศน์ต่อสรรพสิ่งที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับสิ่งที่เราจะได้พบในพื้นที่ส่วนใหญ่ของสหรัฐอเมริกา และผมคิดว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เราได้เรียนรู้จากสิ่งนั้น และจากทุกๆโอกาสเราจะต้องมองหาแสงสว่างที่เรามองผ่านสีสันใหม่ การแสวงหาทางจิตวิญญาณของเราในท้ายที่สุดเราแต่ละคนก็จะประสบกับวิถีแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งขึ้นอยู่กับค่านิยมของเราแต่ละคน หรือจะกล่าวว่าถ้าค่านิยมสูงสุดของคุณคือครอบครัวและลูกของคุณ คุณก็จะรู้สึกว่าเสียงเรียกร้องสุดยอดจากเบื้องลึกก็คือการบำรุงเลี้ยงดูครอบครัวอันพิเศษสุด มารดาของประธานาธิบดีเคนเนดี คือคุณโรสได้ให้ตัวอย่างที่ชัดเจนไว้ตัวอย่างหนึ่ง ตอนที่เธอบอกว่า ฉันมองการเลี้ยงดูลูกไม่เพียงแค่ในฐานะภารกิจแห่งความรักและหน้าที่ หากแต่เป็นงานอาชีพที่สมบูรณ์แบบ ทั้งยังมีความน่าสนใจและความน่าท้าทายเช่นเดียวกับอาชีพอันทรงเกียรติใดๆในโลกนี้ และเป็นงานที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันจะมอบให้ได้ การเลี้ยงดูลูกๆของเธอคือการแสวงหาทางจิตวิญญาณของเธอนั่นเอง การแสวงหาทางจิตวิญญาณของคุณจะเป็นอะไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับค่านิยมสูงยิ่งของคุณ ไม่มีสักครั้งที่คนสองคนจะมีค่านิยมเหมือนกันทุกประการ ดังนั้นจึงไม่มีวันที่เราจะพบว่าคนสองคนมีแนวคิดเหมือนกันทุกประการ เกี่ยวกับจิตวิญญาณคืออะไร แต่ละดวงจิตของทุกดวงวิญญาณก็จะแสดงตัวตนของมันออกมาในวิถีทางของตนเอง ผมชอบแนวคิดนี้ในลักษณะที่ว่า เมื่อพลังงานที่มีระดับความถี่ที่สูงกว่าลดระดับลงมาหรือทำให้ค่าความถี่ต่ำลงสู่ความมีขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ มันก็จะแยกตัวออกเป็นสองสู่ระบบของคุณค่าที่ยึดถือและความเป็นสิ่งมีชีวิตหรือการเกิดใหม่ในร่างร่างหนึ่ง การเกิดใหม่ในทางกายภาพ แต่ละครั้งและระบบคุณค่าและแต่ละระบบประกอบด้วยสิ่งดีๆและสิ่งไม่ดีที่มีลิมิตของพระผู้สร้าง God และการแสดงออกที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวของปัจเจกชนผู้นั้น สิ่งใดที่คุณรักและทุ่มเทชีวิตให้จะสะท้อนวิถีแห่งจิตวิญญาณของคุณ และบางครั้งก็อาจจะทำให้คุณค้นพบคำตอบในการแสวงหาทางจิตวิญญาณของคุณ ผมสามารถจินตนาการได้ว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของโดนัลด์ทรัมป์จะวนเวียนอยู่กับสิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมา โครงสร้างระดับ First Class ในนิวยอร์ก แอตแลนติกซิตี้ หรือไม่ก็เมืองใหญ่ๆทั่วโลกของผมทั้งหมดก็จะเกี่ยวข้องกับการท่องไปในฐานะ ครูผู้เยียวยาและนักปรัชญา ย่างเท้าสู่ทุกประเทศทั่วโลก ผมรู้สึกว่านี่คือของขวัญที่พระผู้สร้างได้ประทานมาให้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมมาอยู่ที่นี่บนดาวดวงนี้ คุณรู้หรือไม่ว่าค่านิยมของคุณคืออะไร คุณมีสัมผัสที่เกี่ยวข้องกับพันธกิจทางจิตวิญญาณของตัวคุณเองหรือไม่ ถ้าคุณยังไม่มี และผมได้ทำให้คุณได้คิด เราก็มาถูกทางแล้ว ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือบางอย่างในการค้นหาค่านิยมส่วนตัวของคุณ สิ่งนั้นก็กำลังจะมาถึงคุณแล้ว ในระหว่างนี้ผมขอได้แนะนำคุณอีกครั้ง ให้คุณยังคงตระหนักว่ามันเป็นมายาคติตรงไหน ในการที่เราจะไปตัดสินค่านิยมของใครคนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองว่าผิด มันเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับใครบางคนที่จะตอบโต้กับคำบรรยายของผมเกี่ยวกับสภาวะแห่งจิตวิญญาณของทรัมป์ด้วยอาการยิ้มเยาะ นั่นไม่ใช่เรื่องทางจิตวิญญาณ นั่นมันเป็นเรื่องของวัตถุนิยม ความภูมิอกภูมิใจและความละโมบ คุณอาจจะเติมคำลงในช่องว่างด้วยถ้อยคำดูแคลนอะไรก็ได้ที่คุณเลือก แต่ขอได้โปรดรับรู้ไว้ด้วยว่า ไม่มีค่านิยมของใครคนไหนที่ผิด และของใครคนหนึ่งที่ถูก แม้ว่าทุกๆคนก็จะคิดอยู่เป็นครั้งคราวว่าค่านิยมของเขานั้นถูก แนวคิดแบบนี้ดูเหมือนจะยุ่งยากเป็นพิเศษสำหรับผู้คนที่มีความเกี่ยวข้องกับเงินทอง นี่คือเหตุผลหลักเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมเขียนหนังสือ How to Make One Hell of a Profit and Still Get to Heaven ในหนังสือเล่มนั้นผมได้กล่าวถึงธรรมชาติของจิตวิญญาณและวัตถุนิยม รวมทั้งได้บอกไว้ว่า คนจำนวนมากมองเห็นสิ่งเหล่านี้ ราวกับว่ามันคือน้ำมันกับน้ำ ซึ่งไม่มีวันจะผสมกันได้ แต่ทว่าผมมองไม่เห็นเหตุผลเลย ที่แรงผลักดันของมนุษย์สองสิ่งนี้จะไม่ผสมกลมกลืนกันได้ มันไม่ได้มีความแปลกแยกซึ่งกันและกันเลย ชาวอียิปต์โบราณกล่าวว่าจิตวิญญาณที่ปราศจากวัตถุธาตุก็คือสภาวะที่ไม่มีตัวตน และวัตถุธาตุที่ปราศจากจิตวิญญาณก็คือสภาวะที่หยุดนิ่ง ทั้งสองสิ่งดังกล่าวประกอบขึ้นเป็นความดำรงอยู่อย่างที่เรารู้กัน เมื่อทั้งสองสิ่งถูกแยกออกจากกัน เราก็จะถูกปลดพลัง เมื่อมารวมเป็นหนึ่งเดียว เราก็จะมีพลังอันแท้จริง เราจะพบกับความเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์และผู้พิมพ์ผู้โฆษณา ครั้งหนึ่งได้เคยเสนอว่า ถ้าหากเราสามารถที่จะจัดให้แรงปรารถนาฝ่ายจิตวิญญาณและแรงปรารถนาฝ่ายวัตถุของเราแต่งงานกันได้ นั่นคือถ้าเราสามารถที่จะบรรลุความฝันใฝ่ฝ่ายจิตวิญญาณของเราและมีความมั่งคั่งทางวัตถุร่วมด้วยบนเส้นทาง และในมุมกลับกันได้ใช้ความมั่งคั่งทางด้านวัตถุของเราเพื่อไปสู่ความฝันใฝ่ฝ่ายจิตวิญญาณ เมื่อนั้นแหละเราก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนดาวดวงนี้ เขาชี้ว่าผู้คนสถาบันและวัฒนธรรมทั้งปวงฝากรอยจารึกไว้บนโลกใบนี้ได้เคยทำเช่นนั้นมาแล้ว ว่าเขาได้ประมวลพลังทั้งสองด้านนี้เข้าด้วยกัน คงต้องถามอีกครั้งว่าตรงไหนบ้างที่ไม่ใช่เรื่องของจิตวิญญาณ ไหนบ้างที่ไม่ใช่เรื่องของความรัก มันสถิตอยู่ในทุกที่ อยู่ในทุกๆสิ่ง และเป็นจริงในมนุษย์ทุกรูปทุกนาม แต่ตอนที่ผมอายุได้ 17 ปี และมีประสบการณ์เฉียดตาย ผมจึงเกิดความปรารถนาที่จะเข้าใจเรื่องสุขภาพความเป็นหนึ่งเดียว สุขภาวะและศักยภาพของมนุษย์ ดังนั้นผมจึงอุทิศชีวิตเพื่อสิ่งเหล่านั้น และนี่คือการแสวงหาทางจิตวิญญาณของผม ผมได้เขียนถึงเป้าหมายและวัตถุประสงค์ในชีวิต หมั่นทบทวนอยู่เสมอ และคอยปรับให้ทันสมัยอยู่เป็นประจำ และห้ามทิ้งมันไปเป็นอันขาด สิ่งที่ตั้งต้นจากกระดาษแผ่นเล็กๆเมื่อหลายปีก่อน ได้กลายมาเป็นชุดของหนังสือเล่มโต และการทำกิจวัตรด้านการอ่านรายวัน ผมจะใช้เวลากับมันทุกๆวันในการกลั่นกรองพันธกิจและความฝันของผม ขณะบันทึกพันธกิจและความฝันของผมกลายเป็นชุดบันทึก 4 เล่ม ซึ่งสาธยายทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมรักที่จะสร้างสรรค์ขึ้นในชีวิตของผมทั้งด้านจิตวิญญาณ จิตใจ ด้านการงานอาชีพ ด้านเงินทอง สังคม กายภาพ และในครอบครัวของผม คุณคงเห็นแล้วว่าผมประจักษ์ว่าถ้าผมไม่ตัดสินใจว่าจะทำใครสักคนหนึ่งที่จะตัดสินใจทำ ผมได้ให้คำมั่นสัญญาที่จะมอบทั้งหัวใจและดวงวิญญาณให้กับการสร้างสรรค์นี้ ถ้าคุณได้ฟังสิ่งที่ผมได้เขียนเอาไว้ จะเห็นได้ชัดว่าผมได้ทุ่มเทเวลานับพันๆชั่วโมงเพื่องานนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมให้เวลากับสิ่งนี้มากกว่าทุกสิ่งที่เหลือในชีวิตของผม ขอให้ผมได้ชี้ชวนให้คุณได้ใช้บันทึกนี้เพื่อปลุกเร้าคุณเข้าสู่การเริ่มต้น แล้วค่อยๆคลี่คลายสู่บันทึกแห่งพันธกิจของคุณเอง คุณอาจจะสร้างสรรค์สมุดบันทึก แฟ้มในคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ได้ที่คุณมี และคุณสามารถที่จะบันทึกความรู้สึกสนองตอบต่อคำถามทั้งหมดที่คุณได้อ่านตรงนี้ได้ฟังตรงนี้ การสร้างสรรค์เอกสารประเภทนี้สำหรับตัวเอง ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เกิดสัมผัสแห่งความเชื่อมโยงคุณกับจุดมุ่งหมายทางจิตวิญญาณเท่านั้น แต่มันยังช่วยคุณในการสร้างความชัดเจน จนถึงระดับที่คุณสามารถจะมองเห็น รู้สึก ได้ยิน และรู้รสชาติในทุกๆแง่มุมของมัน เมื่อดวงจิตของคุณแจ่มแจ้ง และหัวใจของคุณเปิดกว้าง สิ่งมหัศจรรย์ก็จะบังเกิด และดูเหมือนว่าจักรวาลจะปู ลาด พรมสีแดง เพื่อให้คุณก้าวเดินไปยังเป้าหมายเบื้องหน้า ถ้าคุณไม่แน่ใจในความมุ่งมั่นของคุณ ก็คงจะต้องทำงานแทบบ้าเพื่อจะไปยังสิ่งที่บางเบาเหมือนอากาศธาตุที่คุณวาดภาพเอาไว้ จงระลึกไว้เสมอว่าสิ่งใดๆก็ตามที่คุณได้บันทึกไว้เป็นเส้นทางแห่งจิตวิญญาณของคุณ ก็จะเป็นการเปิดประตูไปสู่สิ่งนั้น คนบางคนอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แต่คุณไม่มีวันจะทำให้ผมเชื่อมั่นได้ว่า การบันทึกความฝันของคุณนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ทั้งนี้ก็เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่แนวความคิดที่ผมอยากจะพูดถึง แล้วตัวผมกลับไม่ได้ทำลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง ไม่มีทาง ผมได้เฝ้าติดตามพลังของการเผยตัวของความฝันของผมจากการที่ผมได้เขียนถึงความฝันเหล่านั้นในบันทึกแห่งพันธกิจของผม และผมอยากจะสนับสนุนให้คุณได้ทำแบบเดียวกันเพื่อตัวคุณเอง นี่คือสิ่งที่เป็นแรงดลใจของผม และผมมีความปรารถนาที่จะช่วยให้คุณได้มีชีวิตทางจิตวิญญาณของตัวคุณด้วย วิธีพิเศษหนึ่งเดียวที่เป็นของคุณคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นผมจึงอยากขอร้องอีกครั้ง ให้คุณได้ค้นหาสิ่งนี้อย่างลึกซึ้งเอาจริงเอาจัง ชัดเจน และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ จุดมุ่งหมายทางจิตวิญญาณของคุณ อุดมคติของคุณ และการแสวงหาที่เป็นอมตะของคุณนั้นคืออะไร สิ่งที่คุณเกื้อกูลต่อโลกคืออะไร คุณอยากจะมีส่วนในการสร้างสรรค์สิ่งใด อะไรคือวาระแฝงเร้นทางจิตวิญญาณของคุณ นั่นก็คือคุณต้องการที่จะได้รับอะไรตอบแทนจากการเกื้อกูลของคุณ ค้นหาพันธกิจทางจิตวิญญาณของคุณให้พบ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม จงค้นหาสิ่งที่จุดประกายคุณอย่างแท้จริง และเริ่มให้นิยามอันชัดเจนถึงสิ่งที่คุณรู้สึกรักในชีวิตนี้ เริ่มต้นจากการค้นหาค่านิยมของคุณ เรื่องราวต่อจากนี้ไปอีกหลายหน้าจะเป็นฉบับย่อของเรื่องราวเกี่ยวกับค่านิยมที่ผมได้พูดถึงของหนังสือชื่อ The Heart of Love ในนั้นจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการที่นี่เพื่อกำหนดระบบคุณค่าของตัวคุณเอง ค่านิยมของคุณสามารถที่จะแสดงออกได้ในทั้งหมดหรือเพียงบางส่วนของประเด็นทั้ง 7 แห่งชีวิต ทางจิตวิญญาณ จิตใจ ทางการงานอาชีพ การเงิน ครอบครัว สังคม และทางกายภาพ แต่ละด้านมีความสำคัญเท่าเทียมกันเสมอด้วยมรรควิถีสู่ความสำเร็จในการผนึกผสานอย่างลึกซึ้งกับจักรวาล แม้กระนั้นคนบางคนก็ยอมให้ความหวาดกลัวของพวกเขาขัดขวางพวกเขาไม่ให้ตระหนักว่าเขามีชีวิตอยู่อย่างสอดคล้องกับค่านิยมของตัวเอง นี่เป็นสาเหตุของการเกิดความเครียดและสำนึกแห่งความเวิ้งว้างว่างเปล่า เขาปล่อยให้ความคิดเห็นและการตัดสินของคนอื่นที่มีต่อตัวเองทำให้พวกเขาคิดว่าตัวเองน่าจะมีระบบคุณค่าแบบอื่นบางอย่าง เมื่อคุณทำแบบฝึกหัดเรื่องการค้นหาค่านิยมของตัวคุณเอง แล้วลองดูซิว่าคุณจะยอมสลัดเจ้าความรู้สึกน่าจะทิ้งไป แล้วมุ่งสู่สิ่งที่จริงแท้สำหรับตัวคุณได้หรือไม่ ยังอ่านจากพี่ฝนนะคะ ติดตามตอนที่2นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอให้ทุกท่านได้เจอแรงบันดาลใจของตัวเอง ความสำเร็จของตัวเอง เร็วเกินคาดหมายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ